อ้าวนักเรียนเห็นคุณครูวางอะไรไว้ข้างหน้าไหมคะ ไหนขอตัวแทนมาลองสัมผัสดูซิเป็นยังไง ขอตัวแทนเพื่อนๆของเรา อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเออ น้ำบุตรบอกคุณครูซิอันไหนเป็นน้ำร้อน
อันกลางค่ะ
อันกลางอ๋อถูกต้องอันไหนเป็นน้ำเย็น
อันที่สามค่ะ
อันที่สามอ่ะขอบคุณมากเก่งมากต่อไปคนต่อไปค่ะมีเพื่อนคนไหนอยากมาจับจับต้องมั่ง อันไหนเป็นน้ำที่เรากินอยู่
อันหนึ่งครับ
อันอันที่หนึ่งอันไหนเป็นน้ำเย็นคะ
อันที่สามครับ
โอเคเก่งมากอะโท ที่อยู่ในบีกเกอร์ทั้งสามชนิดนี้นะคะก็คือ น้ำที่เรากินอยู่ทุกวันก็คือน้ำอุณหภูมิห้องอันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำเย็น มือของเราสามารถที่จะบอกความร้อนเย็นได้ใช่ไหมคะนักเรียน แต่บอกอุณหภูมิได้ไหมคะ
ไม่
แล้วอะไรบอกอุณหภูมิได้
เทอร์มอมิเตอร์
อ่าทีนี้นักเรียนดูที่โต๊ะของนักเรียน มีเทอร์โมมิเตอร์สั้นหนึ่งอันยาวหนึ่งอันใช่ไหมคะ เราดูอันสั้นก่อน นักเรียนหยิบขึ้นมาแกะออกมาจาก ปลอก มีลักษณะเป็นอะไรคะนักเรียนเอาลองมาแล้ว
เป็นแท่งแก้ว
เป็นแท่งแก้วใสนะคะข้างล่างมีอะไรสี
ประหลอด
ประหลอดสีเงินนักเรียนอุณหภูมิมีเท่าไหร่คะอุณหภูมิ
สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง
ทำไมเขาต้องทำสี่เหลี่ยมไว้ตรงเลขสามสิบเจ็ดด้วยนักเรียนทราบไหม
เป็นอุณหภูมิ
อุณหภูมิ ของร่างกายมนุษย์ค่ะ
โอเคเก่งมากสามสิบเจ็ดอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเจ้านี่ก็คือเทอร์โมมิเตอร์วัด
วัดไข้
นะคะที่เราเห็นหมอเขาจะวัด ให้เราอมไว้ใต้ลิ้นนะคะอันนี้จะวัดอุณหภูมิของร่างกายเรา เวลาเราป่วยอุณหภูมิเราจะ เท่ากับสามสิบเจ็ดไหมคะ
ไม่
แต่เขาวัดแล้วอุณหภูมิเราสูงกว่าสามสิบเจ็ดแสดงว่าเราเป็นยังไงคะ
ป่วย
ป่วยอ่ะ นักเรียนเก็บอันสั้นอีกอันหนึ่งนักเรียนหยิบดึงออกมาจากปลอกนะคะอันนี้จะเป็นไงกว่าคะ
ยาว
ยาวกว่านะคะมีสเกลจากเลข
เลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อย
เออเป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นอะไรเหมือนกันใสๆเป็นแท่งแก้วใสแต่ว่า
เป็นแท่งแก้ว
ของเหลวด้านล่างสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงนะคะของเหลวด้านล่างสีแดง แสดงว่าเหมือนเมื่อกี้ไหม
ไม่
เพราะอันนี้ไม่ใช่ปรอทอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ผสมสีนะคะ แล้วเขาไว้ทำอะไรคะเจ้าเนี่ยเขาไว้ทำอะไร
วัดของเหลว
วัดอุณหภูมิของ ของเหลวนะคะ ที่เราต้องการทราบโดยบอก ที่อยู่ในมือเราบอกเป็นอะไร องศาอะไรคะ
องศาเซลเซียส
บอกเป็นองศาเซลเซียสวิธีการนะคะนักเรียนดูตัวอย่างคุณครูก่อนอย่าเพิ่งทำนะคะ เราจับด้าน
บน
ด้านบนนะคะ ถ้าเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของอะไรก็ตามนะคะ เราจะไม่จับด้านล่างนะคะ เพราะว่าความร้อนจากร่างกายของเราเนี่ย จะทำให้การอ่านอุณหภูมิคลาดเคลื่อนไป เสร็จแล้วเราก็ วางลงไปนะคะในในสิ่งที่เราต้องการจะวัด อย่าให้กระทบกับด้านล่างและด้านข้าง วิธีการอ่านอุณหภูมินะคะ จะต้องให้ตาสายตาของเราเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับของเหลวนะคะ อันนี้เป็นการอ่านอุณหภูมิที่ถูกต้อง นะคะ เรายังไม่ทำอันนี้ดูคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนวัด อุณหภูมิของของเหลวที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ว่าตอนนี้น้ำเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่ วัดอุณหภูมิของน้ำก่อนค่ะ เราวางให้ระดับสายตาอยู่ระดับเดียวกับของเหลวนะคะ อ่าอุณหภูมิแล้วเขียนอุณหภูมิไว้ด้วยนะคะ วัดอุณหภูมิเสร็จแล้วให้แต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกัน นะคะ ระดมสมอง ทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะคะ